สนับสนุนโดย Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกโทร 026172111 เอ็กโกกรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ต้นแบบต้นทาง โรงไฟฟ้าสีเขียว dtac Feel Good
ประเด็นตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราเจาะตลาดได้แล้วละครไทย ดาราดัง คนรู้จักคนชอบเนี่ยอยู่ได้นานไหมเพราะว่าอาจจะเป็นแค่กระแสสั้นๆหรือเปล่า
ก็หวังว่าจะอยู่ได้นานนะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราคงจะต้องคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเอาไว้ เท่าที่คุยกับคุณบอยถกลเกียรตินะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปปรับเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เข้ากับคนจีนชอบมากๆเนี่ย หรือว่าอะไรที่มันดูจีนเกินไปเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าเสียอรรถรสความเป็นไทย
ผมว่าเสน่ห์ของละครไทยมันก็คืออยู่ที่ความเป็นไทย อยู่ที่ความเป็นเรานี่แหละ คือเวลาคนจีนเขาดูเราเขาก็คงจะดูในฐานะที่มันเป็นละครต่างชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราคิดว่าเราจะทำแล้ว เหมือนกับว่าต้องมา ครบถ้วนว่าจะได้ไปจีนด้วยเนี่ย ผมว่าเริ่มงง เราจะเริ่มงงกับตัวเองแล้วว่าตกลงเราทำละครให้ใครดู เพราะว่าที่ละครไทย work ในประเทศไทยได้ก็คือทำละครไทยให้คนไทยดู แต่ที่ละครไทยไป work ในประเทศจีนได้ ผมก็คิดว่าเพราะคนจีนอยากดูความต่างชาติของคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราจะไปทำละครไทยให้เป็นละครจีนมันเพื่ออะไร ผมก็คิดว่าเราก็ทำอย่างที่เราทำนี่แหละ แต่ว่า อาจจะ พิถีพิถันทางด้านของ production มากขึ้นให้มันเนียบขึ้น เพื่อที่มันจะ คุณภาพของภาพเนี่ยมันจะได้ ออกสู่ตลาด ต่างประเทศได้
ก็คือจะต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะสำหรับละครไทยนะคะ คงเอาไว้ให้เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะ ว่าคนจีนเห็นปั๊บเนี่ยนี่แหละละครไทย แล้วก็ตัวละครต่างๆ หรือว่าวิถีชีวิตเนี่ยก็ต้องคงเอาไว้ เพราะว่าคนจีนที่ได้คุยกันเนี่ยนะคะเขาก็บอกเลยบอกว่าเวลาคนไทยเจอกัน ต่อให้อยู่ในละครก็สวัสดียกมือไหว้ คือเขาได้เห็น วิถีชีวิตของคนไทยในละครด้วย ซึ่งมันไม่เหมือนชาติอื่น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยนะคะว่าการขยาย อิทธิพลประเภทเนี้ยซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านี้เนี่ยซึ่งเกาหลีเขาประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างมากเลยเนี่ยไทยก็ทำได้เหมือนกัน
สำเร็จมากฉะนั้นไทยก็สามารถจะทำได้ความจริงเราก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ แล้วก็ดีครับที่ไทยเราสามารถเจาะเข้าไปในตลาด แต่ว่าบทบาทของรัฐบาลจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่อง
ทางภาครัฐอยากจะให้เขามาช่วยส่งเสริมยังไงบ้างไหมคะ
การสนับสนุนนี้ผมคิดว่า แค่มองเห็นคุณค่า ของละครไทย อย่าเอะอะก็มาด่ากันว่าละครไทยมีแต่ขยะ อย่างเงี้ยมันมักจะพูดกันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ตีภาพรวมกันหมดทั้งหมดแล้วก็โอ้ยละครไทยขยะน้ำเน่าห่วย ก็ห่วยยังไงก็ไปฉายเมืองจีนแล้วคนก็ดูกันเพียบ ประชาชนที่เยอะ <laughs> ประเทศที่ประชาชนเยอะที่สุด <laughs> ก็เนี่ยครับผมว่าเรื่องแบบนี้ในเรื่องของความตระหนักถึงอ่ะแล้วก็เห็นคุณค่าของมันอย่าดูถูกมันอ่ะ
บทบาทของรัฐที่จะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้ของไทยเพื่อที่จะไปบุกตลาดจีนมากยิ่งขึ้นจะมีขั้นตอนยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ครับมีสองประเทศนะครับที่จีนก็ต้องการนำภาพยนตร์เข้าไปฉายในเมืองจีน
ค่ะ
อันดับแรกก็คือประเทศฮ่องกงซึ่งวัฒนธรรมก็เหมือนกันก็เป็นคนจีนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ประเทศที่สองที่เขาต้องการนำภาพยนตร์เข้าไปฉายในเมืองเขาคือประเทศไทย เกาหลีนี่อยู่ท้ายๆนะครับ ครับประเทศจีนเนี่ยก็พยายามปกป้อง วัฒนธรรมเกาหลีก็พยายามปกป้องภาพยนตร์ของเกาหลีที่จะไม่เข้าไปสู่ประเทศจีนแต่เขาต้องการสองประเทศนี้มากคือฮ่องกงกับประเทศไทยผมได้มอบให้ท่านปลัดกระทรวงนะครับไปติดต่อกับ สถานีโทรทัศน์นะครับในเมืองไทยที่เขาทำละคร นะครับตั้งแต่ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9นะครับบอกว่าจีนก็ต้องการซื้อละครของเมืองไทยมาก นะครับแต่ว่าในขณะนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับมีความคืบหน้าค่อนข้างน้อย นะครับจะติดลิขสิทธิ์บ้างแต่ว่า นอกจากการ ซื้อภาพยนตร์นะครับหรือบทโทรทัศน์ในเมืองไทยแล้วเนี่ยสิ่งที่จีนก็ต้องการมากเลย มากกว่าเรื่องการซื้อภาพยนตร์บทละครทางโทรทัศน์มากโดยซ้ำก็คือเรื่อง การไปสร้างหนังร่วมกัน นะครับอย่างเช่น ดาราเมืองไทยเนี่ยคนจีนก็รู้จัก <laughs> กลุ่มวัยรุ่นจีนเนี่ยรู้จักก็ต้องการเอาดาราเมืองไทยนะครับที่เขานิยมอยู่นะครับไปสร้างหนังร่วมกับ ดาราของประเทศจีนอันนี้ผมแค่จะมีความมั่นคงในเรื่องอุตสาหกรรมภาพยนตร์มากกว่าที่เราจะไป ขายภาพยนตร์ให้เขาซะอีกนะครับ
มีอะไรที่เป็นข้อคิดหรือว่าบทเรียนไหมคะที่ทางไทยเนี่ยอาจจะเรียนรู้ได้จากทางเกาหลีที่ทางภาครัฐแล้วก็เอกชนเขาจะร่วมมือกันมากเลยส่งละครของเขาเนี่ยไปทั่วเอเชียและทั่วโลกแล้วนะขณะนี้
ครับ ในขณะนี้นะครับ ทุกประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้วัฒนธรรมเป็นตัวนำ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของสุนทรีเป็นเรื่องของความสุข นะอุปสรรคอย่างหนึ่งของเมืองไทยที่เรายังทำเรื่องนี้ได้ไม่เต็มที่เพราะว่า ต่างประเทศเนี่ยเขาภูมิใจในวัฒนธรรมไทยทั้งสิ้นนะ ผมพยายามพูดหลายครั้งว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับ ภูมิใจในวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
แต่มีบังเอิญเราโชคร้ายมีประเทศหนึ่ง ซึ่งไม่ภูมิใจในวัฒนธรรมของเราเลย ประเทศนั้นคือประเทศไทยเพราะนั้น เราก็พยายามให้ความสำคัญเรื่องวัฒนธรรมใน มุมของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่สูงมากในขณะนี้แต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานที่คนไทยต้องตระหนักรู้ร่วมกันก็คือต้องภูมิใจในวัฒนธรรมไทยก่อน นะครับถ้าเราไม่ภูมิใจในวัฒนธรรมไทยเรารักษาวัฒนธรรมไว้ไม่ได้ก็ป่วยการที่เราจะนำเรื่องนี้ไปคุยกับนานาชาติเขา
ฉะนั้นนี่คือปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่จะทำให้ไทยเนี่ยสามารถจะขายวัฒนธรรม ที่ผ่านมาขายข้าวขายยาง ซึ่งก็ราคาขึ้นลงแล้วแต่ฤดูกาลการแข่งขันกับประเทศเองก็เยอะแต่ว่าวัฒนธรรมนี่คู่แข่งอาจจะมีแต่ว่าคู่แข่งที่จะมาแข่งกับเราตรงๆเนี่ยไม่มี ญี่ปุ่นจีน เกาหลีจะมาสร้างละครแบบไทยเนี่ยไม่มีทาง
ไม่ได้
แต่มาอยู่ที่ว่าเราจะสามารถเบียดเข้าไปและกลายเป็นสิ่งที่คนจีนดูแล้วบอกต้องอย่างนี้สิแล้วก็จะเกิดภาพที่ดีสำหรับประเทศไทยด้วยในแง่ว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเมื่อที่คุณวีนารัตน์ต้องไปเกาหลีเนี่ยเพื่อจะไปดู ต่อว่าละคร
เกาหลีทำไมอุ้ย
เกาหลีเขาถ่ายกันยังไงก็ทำยังไง ต่อไปนี้
คนไทยก็อยากไป
ใช่ต่อไปนี้คนจีนก็อยากมาเที่ยวไทยเพราะว่าเห็นฉากนี้อยากไปดูจุดนี้อยากมาดูซิว่ามันมีจริงอย่างที่เขาเคยดูในละครหรือไม่ ฉะนั้นนี่คืออนาคตที่ค่อนข้างสดใสอยู่ที่ว่าเราจะสามารถทั้งเอกชนรัฐบาลและ ผู้มีพรสวรรค์ทางด้านนี้จะร่วมกันทำให้ความเป็นบันเทิงของไทย มีความโดดเด่นในประเทศจีนได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้วันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณวีณรัตน์กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
当你有话说不出来，我懂了，什么看你离开，已不在，回忆剩下阴霾，不再重来。